让我们
亲爱的同学早上好สวัสดีตอนเช้าเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอการสอนรายวิชาภาษาจีนกับเราชื่อคิงอีกเช่นเคยเลยนะครับผมอ่ะทีนี้นะครับผมให้เด็กๆนะครับผมหยิบหนังสือเรียนเล่มนี้ขึ้นมาเลย อ่าทีนี้นะครับผมก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาในบทเรียนนะครับผมเรามาตาไคชูตี้สือซานเย่อ่ะเปิดหนังสือไปหน้าที่สิบสามเลยนะครับผมอ่ะเมื่อเด็กๆเปิดขึ้นมาแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมเราจะมาทบทวนนะครับผมในส่วนของประโยคน่ารู้นั่นก็คือเฉวจี้จือนั่นเองนะครับผมแล้วเราจะเข้าสู่อีกสองประโยคสุดท้ายในวันนี้แล้วนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันที่ประโยคแรกเด็กๆอ่านออกเสียงตามเราชื่อเลยจินเทียนเทียนชี่เจินเหมอย่างจินเทียนเทียนชี่เจินเหมอย่างวันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้างอ่าเด็กๆครับจำไว้ให้ดีเลยนะครับผมเราซื้อเคยบอกไปแล้วในครั้งที่แล้วนะครับผมว่าถ้าเด็กๆเนี่ยนะครับผมจะต้องการถามเพื่อนหรือถามใครก็ตามแต่นะครับผมว่าวันนี้เนี่ยอากาศเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมเด็กๆจำไว้ทันทีเลยนะครับผมว่าเราจะใช้ด้วยประโยคนี้เลยพูดในการถามเลยก็คือจินเทียนเทียนชี่เจินเหมย่างอ้าวไหนออกเสียงตามเราซื้อใหม่อีกสักหนึ่งรอบจินเทียนเทียนชี่เจินเหมย่างอ่าวันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้างอ่าเก่งมากๆเลยครับเด็กๆเรามาดูกันต่อในบรรทัดที่สองนะครับผมบรรทัดที่สองเป็นการตอบคำถามอันนี้ในหนังสือนะครับผมเขาจะพูดอย่างนี้อ่ะอ่านออกเสียงตามเราชื่อจินเทียนเทียนชี่จินเทียนเทียนชี่非常好今天天气非常好อ่ะวันนี้อากาศดีมากๆอ่ะทีนี้เด็กๆครับจำไว้ให้ดีเลยถ้าเขาถามจินเทียนเราซื้อพูดซ้ำๆเสมอเลยถามจินเทียนตอบเป็นอะไรเอ่ยอ่าถามจินเทียนให้ตอบเป็นจินเทียนเด็กๆฟังให้ดีเลยนะครับผมถ้าสมมุติว่าเขาถามเรามาว่าจินเทียนเทียนชี่เจินเมย่างก็คือวันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้างใช่ไหมให้เด็กๆตอบคำถามเขาไปเลยด้วยประโยคนี้เหมือนเดิมเลยก็คือจินเทียนแล้วก็เทียนชี่เหมือนเดิมก็คือจินเทียนเทียนชี่นะครับผมแต่แต่แต่ มันจะเพิ่มเติมมาสามคำสุดท้ายเด็กๆเห็นไหมเฟยฉางหาว เห็นไหมครับผมอ่าเฟยฉางหาวนะครับผมก็คือเป็นคำเพิ่มเติมขึ้นมาเฟยฉางเฟยฉางแปลว่าอะไรเอ่ยครั้งที่แล้วเราซื้อเคยสอนไปแล้วเฟยฉางแปลว่ามากมากถูกต้องไหมครับผมเฟยฉางแปลว่ามาก มาก อ่ะ ต่อมาคำว่าห่าว ห่าวแปลว่าอะไรห่าวแปลว่าดี อ่ะดังนั้นถ้าเป็นเฟยฉางห่าวเฟยฉางห่าวก็คืออากาศดีมากมากนั่นเองครับทีนี้นะครับผมเด็กๆครับเรามาดูในกรณีที่ถ้าอากาศนะครับผมถ้าอากาศเนี่ยมันไม่ดีเลยมันไม่เฟยฉางห่าวนะครับผมเรามาดูกันว่าเขาจะพูดว่าอย่างไรอ่ะเด็กๆตั้งใจดูดีๆนะ อ่ะเด็กๆดูนะครับผมเราทวนคำถามเหมือนเดิมเลยก็คือเป็นจินเทียนแล้วก็เทียนชี่นะครับผมจินเทียนแล้วก็เทียนชี่นะครับผมเด็กๆครับจินเทียนแล้วก็เทียนชี่นะแล้วก็ลงท้ายด้วยเฟยฉางอ่ะจินเทียนเทียนชี่ไหนลองลองพูดตามเราชื่อจินเทียน เทียนชี่ เฟยฉาง อ่าเฟยฉางนะครับผมอ่ะทีนี้เด็กๆครับถ้าสมมุติว่าวันนี้เนี่ยอากาศเนี่ยมันไม่ดีเลยมันร้อนมากๆเลยร้อนมากๆเลยเด็กๆแค่เติมคำว่าเลอนะอ่าเร่อที่แปลว่าร้อนใช่ไหมครับผมลงท้ายไปหลังคำว่าเฟยฉางแบบนี้ อ่ะมันก็จะได้กลายเป็นประโยคแบบนี้อ่ะเด็กๆอ่านออกเสียงตามเราชื่อจินเทียน เทียนชี่ เฟยฉางเย่อ อ่า จินเทียน เทียนชี่ เฟยฉางเย่อ อ่ะก็คือวันนี้อากาศเนี่ยร้อนมากๆนั่นเองนะครับผมจินเทียนเทียนชี่เฟยฉางเร่อก็คือวันนี้อากาศร้อนมากๆนะครับผมอ่ะแต่ทีนี้ถ้ามันเปลี่ยนไปสมมติว่ามันไม่ร้อนแล้วอ่ะมันไม่ร้อนแล้วมันไม่ร้อนแล้วนะครับผมมันจะต้องเป็นหนาวสมมติว่าวันนี้มันอากาศหนาวมากๆเลยเด็กๆจำคำว่าหนาวในภาษาจีนได้หรือไม่เอ่ยว่าคำว่าหนาวในภาษาจีนพูดว่าอย่างไร จำได้ไหมครับ อ่ะถ้าจำไม่ได้นะครับผมอ่ะเราซื้อบอกให้นะครับผมคำว่าหนาวในภาษาจีนพูดว่าเหลิงเหลิงอ่ะเหลิงนะครับผมจะแปลว่าหนาวอ่ะเราก็เอาเหลิงเนี่ยนะครับผมมาแทนที่คำว่าเลออ่าปึ๊บมันก็จะได้แบบนี้เห็นไหมอ่าก็จะได้เป็นประโยคแบบนี้เลยพูดตามเหล่าซือครับเด็กๆจิ้นเทียนเทียนชี่เฟยฉางเหลิงจินเทียนเทียนชี่เฟยฉางเหลิงวันนี้อากาศร้อนเอ้ยหนาวมากๆวันนี้อากาศหนาวมากๆอ่าวันนี้อากาศหนาวมากๆนะครับผมเห็นไหมครับผมประโยคเนี่ยก็คือเทียนชี่แล้วก็เฟยฉางเหมือนเดิมเลยเปลี่ยนแค่ตัวข้างหลังเองนะครับผมจากห่าวก็กลายเป็นเร่อหรือจากเลอก็กลายเป็นเหลิงนะครับผมตัวข้างหน้าเหมือนเดิมเด็กๆจำ pattern ข้างหน้าไว้ให้ดีเลยจินเทียนเอาออกเสียงตามเราซื้อใหม่จินเทียนเทียนชี่เฟยฉางอ่าและทีนี้เด็กๆก็จำคำศัพท์ที่สมมุติว่ามันร้อนเด็กๆก็เอาคำว่าเลอลงใส่ลงไปก็จะกลายเป็นจิ้นเทียนเทียนชี่เฟยฉางเลอนั่นเองนะครับผมจำไว้ให้ดีนะอ่ะเรามาดูกันต่อในสไลด์ถัดมานะครับผมเรามาดูกันต่อในสไลด์ถัดมาอ่ะอ่านออกเสียงตามเราชื่อบรรทัดที่สามเจ้อเถียวเจ้อเถียวฉินจือเจ้อเถียวฉินจือเจ้อเถียวฉินจือ怎么样这条裙子怎么样กระโปรงตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างอ่าต่อมาบรรทัดที่เท่าไหร่เอ่ยอ่ะบรรทัดที่สี่นะครับผมอ่ะอ่านตามเราชื่อเลยเจ้อเถียวฉินจือเจ้อเถียวฉินจือเหินห่าวขั้นเหินห่าวขั้นเหินห่าวขั้นอ่าอ่านตามเราซื้อครับเจ้อเถียวฉินจือ เหิน ห่าว ขั้น เหินห่าวขั้น กระโปรงตัวนี้ ดูดีมากมาก อ่ากระโปรงตัวนี้ดูดีมากๆทีนี้เหลืออีกสองบรรทัดสุดท้ายแล้วนะครับผมความฝันเราใกล้จะเป็นจริงแล้วอ่ะเรามาอ่านตามเราชื่อเลยเจ้อเจี้ยนอีฝู เจ้อ เจียน อี ฝู เจ้อเจียนอีฝู ปูต้า ปูเสี่ยว ปูต้า ปูเสี่ยว เจ้อเจี้ยนอีฝู ปูต้า ปูเสี่ยว เหิน เหอชื่อ เหิน เหอ ชื่อ เหินเหอชื่อ เสื้อผ้าตัวนี้ เหมาะสมมาก ไม่เล็กไม่ใหญ่ อ่ะอ่านใหม่สักหนึ่งรอบเจ้อเจี้ยนอีฝู ปูต้าปูเสี่ยว เหินเหอชื่อ เสื้อผ้าตัวนี้ เหมาะสมมาก ไม่เล็กไม่ใหญ่ อ่าทีนี้นะครับผมเรามาดูประโยคสุดท้ายอ่ะอ่านตามเราชื่อเลยจินเทียนเทียนชี่ จินเทียน เทียนชี่ จินเทียนเทียนชี่ เทียนสองสองสองพยางค์นะครับผมอ่านอ่านอ่านตามเราชื่อใหม่จินเทียน เทียนชี่ ปูเหลิง ปูเหลิง ปูเลอ ปูเหลิง ปูเลอ จินเทียนเทียนชี่ ปูเหลิงปูเลอ 很舒服舒服很舒服今天天气不冷不热很舒服วันนี้อากาศ ไม่ร้อนไม่หนาว รู้สึกสบายมากๆอ่าวันนี้อากาศก็แสดงว่าวันนี้เนี่ยอากาศดีนั่นเองนะครับผมเด็กๆครับอ่ะเรามาทวนใหม่อ่านใหม่ตั้งแต่แรกเลยนะครับผมอ่านใหม่อีกสักหนึ่งรอบตั้งแต่แรกนะอ่ะอ่านตามเราชื่อจินเทียนเทียนชี่เจินเหมอย่างวันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้าง今天天气非常好วันนี้อากาศดีมากมากอ่ะต่อมานะครับผมอ่ะอ่านเพิ่มเติม今天天气非常冷วันนี้อากาศหนาวมากมาก今天天气อ่ะ非常热非常热วันนี้อากาศร้อนมากมากอ่านี่非常热นะครับผม非常热ก็คือวันนี้เนี่ยอากาศร้อนมากๆนั่นเองเด็กๆจำให้ดีนะเวลาถ้าเราจะบอกว่าวันนี้อากาศร้อนมากๆก็คือ今天天气แล้วก็非常พูดลงท้ายด้วยคำว่าเร่อที่แปลว่าร้อนนะครับผม今天天气非常อ่ะแล้วก็ตามด้วยคำว่าเร่อที่แปลว่าร้อนนั่นเองนะครับผมหรือถ้าวันนี้นะครับผมอากาศหนาวมากๆนะครับผมก็ให้พูดว่า今天天气非常แล้วต่อท้ายด้วยคำว่าอะไรนะคำว่าหนาวภาษาจีนพูดว่าอย่างไรอ่าเหลิงนั่นเองนะครับผมเหลิงแปลว่าหนาวนั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูกันต่อในบรรทัดที่สามนะครับผมเรามาทบทวนกันต่อในบรรทัดที่สามนะครับผมอ่ะอ่านออกเสียงตามเราชื่อเจ้อเถียวฉินจือเจินเหมย่างเจ้อเ 条裙子怎么样กระโปรงตัวนี้ เป็นอย่างไรบ้าง 这条裙子这条裙子很好看很好看กระโปรงตัวนี้ ดูดีมากมากอ่า这条裙子很好看ก็คือกระโปรงตัวนี้ดูดีมากๆนั่นเองอ่าเราเหลือสองบรรทัดสุดท้ายแล้วนะครับผมอ่าอ่านออกเสียงตามเราชื่อ这件衣服这件衣服不大不小很合适很合适เสื้อผ้าตัวนี้ เหมาะสมมาก ไม่เล็กไม่ใหญ่ บรรทัดสุดท้ายแล้วนะครับผม今天天气今天天气不冷不热很舒服วันนี้อากาศ ไม่ร้อนไม่หนาว รู้สึกสบาย มากมากอ่าเด็กๆครับอาจำไว้ให้ดีเลย ถ้าเด็กๆจะบอกว่าวันนี้เนี่ยอากาศดีมากๆเลยนะครับผมนอกจากว่านอกจากประโยคว่า今天非常อ่ะ今天天气非常好ใช่ไหมครับผมเด็กๆยังสามารถพูดด้วยประโยคนี้ก็คือ今天天气不冷不热แบบนี้เลยอ่ะออกเสียงตามเราซื่อ今天天气不冷不热อ่า今天天气不冷不热แค่ประโยคแค่นี้ก็ได้นะครับผมข้างหลังไม่ต้องพูดว่า很舒服ก็ได้นะครับผม今天天气不冷不热ก็คือวันนี้เนี่ยอากาศเนี่ยไม่ร้อนไม่หนาวจนมากมากจนเกินไปนะครับผมก็คืออากาศเนี่ยดีมากๆนั่นเองนะครับผมอ่ะทีนี้เด็กๆครับเรามาดูในส่วนของเลี่ยนสีวันนี้เด็กๆอยากมีการบ้านหรือเปล่าเอ่ยอ่ะวันนี้นะครับผมเราซื้อขอแจ้งข่าวดีนะครับผมวันนี้เราจะไม่มีการบ้านให้เด็กๆทำนะครับผมแต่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 เด็กๆจะต้องนะครับผมฝึกอ่านฝึกจำประโยคเหล่านี้นะครับผมที่เราซื้อสอนมานะครับผมแล้ววันจันทร์หน้าเราซื้อจะสุ่มถามในคาบนะครับผมอ่ะสุดท้ายนะครับผมวันนี้นะครับผมเราจะไม่ได้เจอกันในชั่วโมงสอนสดนะครับผมเพราะเนื่องจากนะครับผมเราซื้อนะครับผมจะต้องไป เดินทางนะครับผมไปฉีดวัคซีนนะครับผมที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตของเรานี่เองนะครับผมวันนี้นะวันพรุ่งนี้อ่าวันนี้นะครับผมเหล่าซือเนี่ยจะต้องเดินทางไปฉีดวัคซีนนะครับผมเป็นเข็มที่สองแล้วนะครับผมอ่ะ สุดท้ายแล้วนะครับผมอ่ะเหล่าซือนะครับผมจะต้องกล่าวคำว่าใจเจียนครับบ๊ายบาย
起双桨，小船儿推帆过浪。